มาติดตามเรื่องของปัญหาสังคมกับการล่วงละเมิดเด็กนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณย่าในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะพาหลานของตนเองวัย 5 ขวบเท่านั้นเองไปร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีสืบเนื่องจากถูกลุงเขยล่วงละเมิดทางเพศค่ะย้อนกลับไป 29 ตุลาคม 2563 ย่าชาวจังหวัดศรีสะเกษเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะโดยเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไป 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยหลานสาวของตนเองวัยเพียงแค่ 5 ขวบนำเอารถเข็นไปส่งคืนลุงเขยที่บ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะผ่านไปสักพักย่าเดินไปเก็บมะเขือเทศเพื่อเตรียมตำส้มตำบริเวณข้างบ้านของลุงเขยแล้วก็แวะเข้าไปในบ้านปรากฏว่าเปิดประตูเข้าไปเห็นสภาพของลุงเขยเปลือยกายในขณะที่หลานสาวนอนอยู่กับพื้นสภาพที่ถูกถอดเสื้อผ้าออกและกำลังถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะคุณย่าก็เลยตะโกนร้องขอให้คนช่วยจากนั้นเนี่ยก็เลยรีบพาตัวหลานสาวกลับบ้านแล้วพาหลานไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษทางตำรวจได้ส่งตัวหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนจะตัดสินใจโทรศัพท์เข้าขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิโดยเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนลุงเขยคนนี้ก็เคยกระทำกับลูกสาวตัวเองมาแล้วแต่ก็มาขอเจรจายอมความแลกกับการไม่ดำเนินคดีพร้อมทั้งจ่ายเงินมาให้ 30,000 บาทก็ไม่คิดว่าลุงเขยยังจะมีพฤติกรรมแบบเดิมเลยขอให้มูลนิธิช่วยติดตามคดีให้เพราะต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะหลังจากที่รับเรื่องแล้วทางคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีก็ได้ประสานไปที่พันตำรวจเอกทัชพลส่องแสงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษขอให้จัดสหวิชาชีพสอบปากคำเด็กหญิงวัย 5 ขวบและรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดค่ะพร้อมกันนี้ทางคุณปวีณาก็ได้ประสานไปที่นางสาวอัญชลีจิตสนอผู้อำนวยการศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเข้าช่วยเหลือสองย่าหลานโดยขอให้ดูแลสภาพจิตใจและพาไปสอบสหวิชาชีพด้วยซึ่งทางพันตำรวจเอกทัชพลส่องแสงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าของคดีให้ได้ทราบนะคะว่าตอนนี้ตำรวจมีการนำตัวลุงเขยมาสอบสวนค่ะเบื้องต้นให้การรับสารภาพนะคะทางพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหากระทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีก่อนจะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดศรีสะเกษทางตำรวจก็ต้องรอผลตรวจร่างกายและสอบสหวิชาชีพเด็กถ้าเกิดพบความผิดจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะทางคุณปวีณาก็เลยมีการฝากแจ้งเตือนภัยถึงบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าควรที่จะต้องตระหนักถึงความปลอดภัยของเด็กๆค่ะคุณผู้ชมคะอย่าให้เขาไปไหนมาไหนคนเดียวโดยเด็ดขาดอย่าไว้ใจใคร แม้แต่คนรู้จักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็ไว้ใจไม่ได้ ซึ่งจากสถิติข้อมูลย้อนหลังของทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีในปี 2562 จะพบว่าเด็กเล็กๆถูกล่วงละเมิดทางเพศจากคนรู้จักและคนใกล้ชิดมากที่สุด เลยต้องขอให้ผู้ปกครองให้ความดูแลเด็กเล็กอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ